อันเนี้ยชำรุดหนักมากคือเป็นโพรงดินลงไปจากตรงสวนหินของเราต้นที่ใบด่างๆครึ่งหนึ่งเมื่อกี้คือ 30,000 บาท สวัสดีค่ะพบกับ Bb STORY อีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาทำตามสัญญาจากคลิป HomeTour ว่าเราจะพาไปดูสวนข้างบ้าน เป็นสวนที่เราออกแบบเองเลือกต้นไม้เอง แล้วก็วัสดุตกแต่งเองทั้งหมด ก็เดี๋ยวไปดูสวนกันเลยค่ะ พื้นที่สวนข้างบ้านของเราเนี่ยโครงการให้มาเนี่ยก็จะมีเป็นต้นไม้บางส่วน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสนามหญ้าทั้งหมดเลย สิ่งที่เราทำเพิ่มอ่ะก็จะมีในส่วนที่เป็นทางเดินที่เข้าสวนมา แล้วก็มุมที่เป็นแบบมุมสวนหินวันนี้เราก็จะพามาดูสวนที่เราออกแบบใช่ปะแล้วก็จะมาดูจุดที่มันเริ่มชำรุด แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูแหล่งที่แบบซื้ออุปกรณ์ต่างๆ มาจัดสวนแบบนี้ อันเนี้ย ชำรุดหนักมากคือเป็นโพรงดินลงไปจากตรงสวนหินของเรา เราต้องไปซื้อพวกดินทรายอะไรอย่างเงี้ยหินมาเติมกับตรงที่เป็นสวนหินและก็เดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์มาปรับปรุงสวนข้างบ้านของเรากันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดขายส่งต้นไม้พระเงินแล้วนะคะ ตลาดนี้ก็อยู่ในซอยวัดพระเงินเลย จากปากทางเข้ามาเนี่ยก็ประมาณสัก1 กิโลเมตรก็จะถึงตลาดนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาหาต้นไม้ที่จะไปแทนต้นเก่าที่บ้านก็คือตรงโซนที่เป็นหญ้าป้องริมรั้วเราอยากจะเปลี่ยนมันก็เดี๋ยวมาหากันว่าเราจะเอาต้นอะไรไปแทนดี อันนี้คือบรรยากาศ นี่คือร้านแรกเองนะ คือแบบต้นไม้เยอะมาก เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆดูว่าเราจะไปซื้อต้นไม้ต้นอะไรดี ต้นนี้คือแบบใหญ่มากเทียบกับตัวเราดิ เกือบเท่าตัวแล้วอะ <laughs> แค่ใบเดียวอะ ไปหากันต่อ โอ้ยร้านนี้ขายไซใบสักเยอะมาก
จ้า อันไหนจ้า
ไซใบสักราคาเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่อะคะคุณป้า
400ค่ะ
400คือไซเล็กนี้ใช่ไหมคะ
จ้ายางก็400ไตโน้นนะ
อ๋อยางอินเดียก็400
ไตดำนี่นะ
ถ้าใครชอบพวกแบบไซใบสักยางอินเดียก็มาได้นะคะ ร้านนี้คือร้านยุพินพันไม้นะคะ
มาก็อากาศทุก
ไม้ฟอกอากาศ คุณป้าก็ให้แนะนำวิธีการเลี้ยงด้วย ก็พวกไซใบสักเนี่ยเขาเป็นเมล็ดเพาะราก ไม่ใช่แบบตัดตอนกิ่งนะ คือแบบเอาไปปลูกได้เลย แข็งแรงทนทาน
ทน
<laughs> ขอบคุณค่ะ คือแบบ สวยมาก ฟิโรเดนดอนพ่อมดขาวโหแบบบันด่างแบบครึ่งนึงเลยอ่ะ เราว่าแบบราคาต้องแรงแน่เลยอ่ะ คนขายอยู่ไหนอยากรู้มากเลยว่าแบบกี่บาท เมื่อกี้เราแอบเห็นป้ายที่ปักอยู่ตรงกระถางต้นที่ใบด่างๆครึ่งหนึ่งเมื่อกี้คือ 30,000 บาท ตอนนี้เรามาเจอต้นหนึ่งค่ะ ชื่อว่าต้น silver oak คือเป็นต้นใหญ่หลุดจากแผนที่จะเอาต้นไม้ริมรั้วเล็กๆละ ต้นสวยมากราคาดีด้วยแบบประมาณสัก 6,500 ลำต้นตรงสวยว่าจะเอาไปวางไว้ตรงกลางแล้วทำ น้ำตกเนี่ย มุมนั้นก็จะรู้สึกว่าสวยเป็นพิเศษเลย ตอนนี้เราก็มาถึงตรงโซนที่ขายอุปกรณ์ทำสวนต่างๆ ก็ที่นี่จะมีตั้งแต่เมล็ดพันธุ์หรือว่าพวกยาปุ๋ยอะไรต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์กระถาง อุปกรณ์ไม้ค้ำดินหินคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับเอาไปทำสวนโซนตรงนี้เอาไว้แบบ มาซื้อได้ที่นี่คือใหญ่ที่สุดของในตลาดนี้แล้วค่ะ ถึงเวลาช้อปปิ้งแล้วค่ะแล้วเราจะซื้อถุงมือแล้วกัน เอาไว้แบบจับต้นกระบองเพชร อุ้ย ก็มีซื้อเชือกฟางเอาไปรัด หนึ่งแล้วกัน ถูกมากนะอันเนี้ย ชุดอุปกรณ์แบบไปขุดดินมาอะไรเงี้ย100 บาท แล้วแบบตรงที่ด้ามจับอ่ะมีแบบเป็นยางนุ่มๆแบบเวลาเราใช้ด้วย ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จแล้ว ใครที่อยากมาเดินตลาดนี้ก็มาได้เลยทุกวันเขาเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็น ช่วงนี้ใครไม่รู้จะทำอะไร เพราะต้องกักตัวอยู่บ้านก็สามารถมาเดินซื้อต้นไม้ที่นี่ไปตกแต่งที่บ้านได้ในช่วงกักตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ที่เราจะเอาไปเปลี่ยนตรงริมรั้วกันต่อตรงตลาดใกล้ๆนี้ ไปดูกัน ตรงนี้ก็เป็นตลาดต้นไม้เป็นเวิร์งเล็กๆก่อนถึงตลาดแสงอารีทางที่จะไปตลาดขายต้นไม้ส่งที่ ซอยวัดพระเงิน ก็มาแวะดูตรงนี้ก่อนเข้าไปที่ซอยวัดพระเงินก็ได้ เราก็ สรุป ตัวต้นไม้ที่เราจะเอาไปลงริมรั้วแทนหญ้าป้องได้แล้วว่าเราจะเอาเป็นสนใบพายเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบต่อมาจากแนวรั้วที่เราเคยปลูกเอาไว้ด้วยก็เลยเลือกเป็นสนใบพายเรามาซื้อร้านนี้เพราะว่ารอบแรกที่เราซื้อเราก็มาซื้อร้านนี้เหมือนกัน สนใบพายขายยังไงอะคะพี่คะ
ไอ้ตัวนี้100จ้า
ต้นเล็ก100 ต้นนี้
จ้าต้นใหญ่ปานกลางนี่200
200
แล้วก็ไอ้ไซส์นี้300
ไซส์นั้น300
400ข้างบนค่ะ
ข้างบนคือ400 โอ้400คือต้นใหญ่มาก
จ้า จ้า400ต้นใหญ่
พอไหมเธอ เสร็จแล้วขึ้นรถ แน่นมาก ตอนแรกคิดว่าจะขนไม่พอเพราะแบบ10กว่าต้นแล้วก็มีต้นใหญ่ๆอีก3ต้น อุปกรณ์นี่คือรถคือแบบเต็มไปด้วยต้นไม้แล้ว วันนี้เราก็พาไปช้อปปิ้งซื้ออุปกรณ์ทำสวนซื้อต้นไม้ต่างๆที่ตลาดซอยวัดพระเงินมาแล้วนะคะนี่เราก็ได้ต้นไม้มาเต็มรถเลยตอนแรกคิดว่าแบบจะใส่รถไม่พอเพราะว่าต้นไม้ทั้งหมดแบบ11ต้นมีไม้ค้ำมีดินอีก20กว่าถุงเราก็แบบคิดว่าจะอัดไม่พอแต่เราก็อัดกลับมาได้เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมตัวปลูกต้นไม้กันต่อเลยค่ะไป หลังจากที่เราไปซื้อของกันมาเสร็จแล้วจากตลาดต้นไม้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาต้นไม้เนี่ยมาลงดินกันคือต้นไม้ที่ซื้อมาค่ะทางร้านเขาบอกว่าให้เราอ่ะพักต้นไม้ไว้สักวัน2วันก่อนที่จะเอาลงดินคือตอนนี้เราก็ทิ้งต้นไม้เอาไว้ตรงที่ที่เราจะปลูกแล้วสัก2วันวันนี้เราก็จะเตรียมไปลงดินแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าอยากให้ต้นไม้เนี่ยมันชินกับบรรยากาศที่เราจะปลูกก่อนที่จะเอาไปลงดินจริงๆเราก็เริ่มเตรียมตัวใส่ถุงมือเพื่อเตรียมการทำการปลูกต้นไม้ นี่เดี๋ยวเราจะไปรื้อตรงหญ้าป้องก่อนของเดิมที่มันแบบไม่โอเคแล้ว ได้ต้นเดียวเองนะคะ ตอนนี้ เจออะไรอ่ะ ขุมทรัพย์หรอ
กระเบื้อง
<laughs> ขุมทรัพย์ ตอนนี้เหลือต้นสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยโคตรครับ
ต้นสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เราก็เอาต้นไม้ลงดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว step ต่อไปเราก็จะเอาไม้มาค้ำต้นที่เอาลงดินลงไปอ่ะให้ต้นมันตั้งตรงนะคะ เพราะว่าไม้ที่ให้มาเนี่ยมันเริ่มสั้นจนเกินไปแล้ว และเราก็จะค้ำกับต้นเก่าด้วย เพราะว่ามันโตขึ้น
ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เราก็กำลังมัดเชือก ต้นไม้นะคะ ตัวลำต้นมันกับไม้ที่เราดามไว้ เพื่อให้ฟอร์มมัน โตขึ้นแบบตั้งตรง เพราะถ้าเราไม่ดามเหมือนแบบอันที่ต้นเก่าที่เราปลูกเอาไว้พอมันสูงขึ้นใบมันก็เริ่มงุ้มเหี่ยวลง หลังจากที่เราเอาต้นไม้น่ะลงดินเรียบร้อยแล้วก็จัดฟอร์มมัน เราก็เรียกคนสวนมาตัดหญ้าเดี๋ยววันนี้เราจะไปซ่อมสวนหินที่แบบดินมันทรุดลงไป จะพาไปดูคือแบบหลุมมันแบบลงไป เยอะเหมือนกันทำให้แบบน้องแคคตัสของเรามีความแบบเอ็นเอียง นี่ดูหลุมนะคะ แบบ ดูสิ แบบเยอะมากคือแบบจริงๆเราแอบเอาทรายเทลงไปแล้วรอบนึงนะคือแบบมันก็ยังยุบลงไปอีกคราวนี้เราจะลองเอาแบบหินกรวดอะลงไปข้างล่างก่อนแล้วก็ค่อยลงทรายหรือว่าแบบใครพอแบบเคยเจอประสบการณ์แบบนี้คือคอมเมนต์มาบอกเราก็ได้นะวิธีแก้มันคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เราก็ลองพยายามลองทำแล้วว่าไม่รู้ว่ามันแบบ ลงไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการยุบตัวของดินเป็นเรื่องปกติแต่วิธีแก้มันคืออะไรเราก็ยังไม่รู้ตอนนี้ก็ได้แค่เอาทรายมาเติมแล้วก็แบบเอาหินมาเติม อ่ะเดี๋ยวมาลงมือทำกันดีกว่า เริ่มจะงานใหญ่แล้วลอกออกมาแบบคือเป็นรอยแบบ ยุบตัวลงไปเยอะมาก นี่คือวิธีการ เอาหินมาทุบ ดูแรงอัดลงไปว่าแบบมันยุบตัวเป็นโพรงไปถึงไหนก็คือเราเติมหินแล้วก็แบบ เติมดินเข้าไป แล้วก็เอาหินก้อนใหญ่ๆมาทุบอัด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 มันลงไป ตอนนี้สวนหินเราก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตัดต้น หลิว กันต่อ ตัดให้มันเป็นช่อสวยงาม นี่เราก็เล็มต้นหลิวทองให้เป็นพุ่มๆแบบแต่งฟอร์มมาแล้ว ต้นมันก็จะดูแบบเป็นช่อๆดูน่ารักแบบนี้ ดูดีกว่าตอนไม่ตัดพอเวลามันโตมันก็จะแบบพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นไม่เท่ากันเนี่ยพอเราเล็มให้มันเป็นพุ่มมันก็จะดูแบบเป็นช่อๆสวย อันนี้ก็ตัดแล้ว ดูดีขึ้นตอนแรกแบบรกมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเก็บของแล้วก็เล็มต้นสนหอมอีกหน่อยนึง เพราะมันเริ่มล้ำออกมาตรงทางเดินละเริ่มเดินลำบากไปลุยเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาไปดูแหล่งขายต้นไม้แล้วก็มาดูสวนข้างบ้านของเรา อันนี้ก็เป็นสวนแบบที่เราออกแบบกันเอง ก็เราจะชอบเป็นพวกสวนหินให้มันดูโล่งๆ ใครชอบสวนข้างบ้านของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย